โอ้โห พี่เอกหิวจังเลยอะแถวนี้มีอะไรกินอร่อยอร่อยบ้างหรือเปล่า
เราก็กินบ้านขนมปังข้างหลังไปก่อนได้ไหม
เออใช่เนาะน่ากินจริงๆด้วย อันนี้มันเป็นบ้านขนมนี่นา ว้าว ขอกินสักคำหนึ่งก็แล้วกันงำงำงำ
อืม มันกินได้ที่ไหนเรา
อร่อยจริงๆเลย
ว่าแต่ว่าพี่พี่ฝนพามาที่ไหนเนี่ย
นี่ไงตรงนี้ ใครหิวแล้วก็เราไปกินในแผ่นๆข้างล่างได้เลยนะ มันจะเป็นเหมือนกับเป็นผลไม้เป็นผักมีประโยชน์เหลือหลายเฮ้ยเฮ้ย
โอ้โห เพียงไม่ชอบกินผักอ่ะ
เดี๋ยวเพียงเดี๋ยวใครปาบอลใส่เรา
บอลอะไรอ่ะ
นี่แน่
เฮ้ยเฮ้ย
นี่แน่
ทำไมหัวพี่เอกกลายเป็น เดี๋ยวอ๋อเนี่ยเหรอเควียงได้แฮะ
ใครใครปาใส่เรานี่แน่
เออนี่นี่นี่เอ้ยถ้าเควียงโดนแล้วมันเต็มหัวอย่างนี้เหรอ
นี่แน่ ปาปา นี่แน่อืมนี่แน่ นี่นี่แน่
นี่โดนแล้วโบนัสแล้วก็ใครไม่รู้
นี่แน่นี่แน่นี่แน่
แล้วก็ป่วนโบนัสมามาเร็วมามา
นี่ นี่แน่ อืมอืมอืมอื
เออร้อนๆอย่างนี้นะหน้าปลากันเนาะ
ม โอ้โหดูดิหัวเบลอเลย
โอ้ดูหัว หัวเป็นแบบนี้กันหมดเลย เฮ้ยเฮ้ย
โอ้โหดูดิ เพื่อนข้างล่างเขาเก่งกันมากเลยนะนั่นน่ะอุ้ยหล่นแล้ว
อ้าวตาเราแล้วตาเราแล้ว
เราได้เล่นแล้วเราได้เล่นแล้วชัยโยชัยโยชัยโย
ดีจ้าอ้าว
เอาล่ะ เอาล่ะเดี๋ยวพี่ฝนจะลงไปกินผักผลไม้ข้างล่างดีกว่า พี่เอกชอบกินอะไรอ่ะ
ไม่ชอบสักอัน
โว้ข้างล่างสีสวยมากเลย
วันนี้มันแมปอะไร
โอ้ดูดิ มีสิงสาราสัตว์เต็มไปหมดเลยอ่ะ
อีกหนึ่งวิมาแล้วโอ้อ่าแล้วเราต้องยังไงเนี่ย
อุ้ยมาแล้วมาแล้ว มาแล้ว <laughs> ก็เหมือนกับว่าเราจะต้อง
ฮิปโป
ฮิปโปอยู่ไหนล่ะฮิปโปหาไม่เจอ
นี่อยู่นี่ อ๋อต้องยืนบนตัวที่เขาขึ้นมาให้ใช่ไหม่
ใช
นี
ยืน่บนรูปภาพที่เขาขึ้นมาให้เรานั่นแหละ
นี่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 
อยู่ไหนล่ะอยู่ไหน เฮ้ย
สุนัขจิ้งจอกโอ้อยู่นี่แน่
อึ๊บนี่ สุนัขจิ้งจอกโห น่ารักมาก ดูนี่ น่ารักจริงๆ
นี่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 เควียงใส่
ปลาปลา ถ้าเราเคลี้ยงไปเรื่อยๆ เราจะมองไม่เห็นนะเนี่ย ต่อไปอะไรเอ่ย
ไม่รู้เพียกว่ามันก็ง่ายดีนะเอาวัว
วัววัว นี่ดูดิพี่เอก
วัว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 โอ้
วัวพี่ฝนน่ารักจังเลยอะ ดูดิ
อันนี้เป็นวัวนมด้วยป่ะ
เออ วัวนมด้วยน่ารักสุดๆ
ต่อไปตัวอะไรอ่ะ
โอเคตัวอะไรต่อไปอะแมวนี่นี่ขาเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
แมวเหรอ แมว แมวเอ้
โอ้ยโห
ยโหหล่นน่ะ
เฮ้ยมันดันกันได้ด้วยอะ เออมันดันกันได้ด้วยอะพี่เอก
เพียกหล่นแล้วอ่ะ เพียกหล่นแล้วอ่ะ
พี่เอก พี่ฝนกลายเป็นหัวนี่แล้ว
เอาน้ำโห
ได้อยู่ ได้อยู่
สวัสดีจ้า
ได้อยู่ นี่ปาใส่เพื่อนเลยนี่แน่
น้ำนี่ปลาใส่น้ำเลยนี่
นี่แน่
ปลาใส่เพื่อนปลาใส่เพื่อนปลาใส่เพื่อน
นี่แน่ ต่อไปตัวอะไร นกฮูกเหรอ
โหพี่เอกหล่นน่ะ
นกฮูกเจอแล้ว เดี๋ยวเราไปแมปต่อไปดีกว่า
พี่เอก พี่เอกไล่ไล่ปลาเพื่อนอยู่
อ้าวพี่เอก มิกเข้ามาเล่นกัน
ไหนมิกอะ ฮัลโหล
โดนปลา
มิกอยู่ไหนเนี่ย
<laughs> นี่อยู่นี่อ้าวคราวนี้เป็นผลไม้ คราวนี้เป็นผลไม้แตงโม
นี่แน่ แตงโมโอ้โหแตงโมอยู่ไหนแตงโม
มาแล้ว โอ้โห แตงโมลูกโตๆใหญ่ๆ
อ้าวอ้าวอย่าโดนเราสิอย่าโดนเราเราตก
<laughs> เฮ้ยมันดันได้ด้วยนะ
โอ้มิกใส่ชุดสงกรานต์ด้วยเหรอ
เออมันดันได้ด้วยอ่ะ มันดันได้การสตรอเบอรี่สตรอเบอรี่สตรอเบอรี่
สตรอเบอรี่สตรอเบอรี่โอ้เกือบไปเกือบไป
เย้ เย้ เปียกเพื่อนดันให้ฝนตก
โอ้เกือบไปพี่เอกโดดมาทีหลัง
โอ้โห
อะไรอ่ะ
ทุเรียนน่ะ
ทุเรียนโอ้ทุเรียนทุเรียนเดี๋ยวเดี๋ยวพี่เอกรู้แล้ว
โอ้น่าอิจฉา
พี่เอกอยู่ใกล้เกินไปนี่เองเลยมองไม่ค่อยเห็นอะไรเลย
ดูดิ ปลาใส่เพื่อนนี่นะ
ทุเรียนละ
นี่
เพื่อนเอาปลาใส่หัวเราทำไมนี่แน่มิกปลาใส่หัวพี่เอกเหรอ
นี่ นี่นะ นี่นะ
เฮ้ยแอปเปิล
นี่นะดูดิเมื่อกี้คนนั้นเขาดันพี่ฝนน่ะ
เฮ้ยทำไมคนนั้นเขากระโดดได้สองรอบอ่ะ
คนนั้นเขาดันพี่ฝนน่ะคนที่เขาไม่มีแบบเสื้อผ้าคนที่เขาใส่เป็นเสื้อผ้าธรรมดา
สับปะรดสับปะรดสับปะรด
น่ะเขาดันพี่ฝนตกเลยอ่ะ
สับปะรด เกือบไป
โอ้ดูดิพี่เอกใจร้ายอ่ะเขาดันพี่ฝนตก คู่ เดี๋ยวเราไปดูอย่างอื่นก่อนดีกว่า
เชอรี่เหรอตึ๊ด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 
เอ่อ ตรงนี้เราสามารถเอาน้องผึ้งตรงนี้ได้ไหมเอาไม่ได้ปีกล่ะโอ้โหปีกร้อยเก้าสิบ โอ้
อะไรอ่ะอันต่อไปอะไรสามวิด้วยมันคืออะไร
ยอันนี้มีกระเป๋ายูนิคอร์น
เฮ้ยหล่นโอ้โหแล้วอยู่คนละฝั่งเลยอ่ะ
หล่นแล้วหรอ หล่นแล้วหรอโห
โอ้น้ำชนะเลย
คนนี้ชนะอ๋อน้ำเหรอเนี่ย
น้ำชนะเลย
นี่น้ำเหรอดูดิเออน้ำตัวให้ญ่มากเลยอะ
โอ เมื่อไหร่เราจะชนะบ้างเนี่ย
ตรงนี้มีเสื้อผ้าแบบสวยๆขายกันด้วยนะแต่แบบราคาแพงมากเลยอะ ราคาแพงจริงๆแพงสุดๆเราไปด่านต่อไปกันดีกว่าด่านต่อไปเฮ้ยเป็นผัก
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
คราวนี้เป็นผัก คราวนี้เป็นผักกันเฮ้ยอันนี้อะไรอ่ะเขาเรียกว่าอะไรนะ
มองลำบากอ่ะ ผัก หัวไชเท้าเหรอ
เออหัวไชเท้า
เฮ้ยเดี๋ยว
เขาดันเราอ่ะ
เฮ้ยคนนี้เขาเป็นอะไรเนี่ยเขาเป็นเอลฟ์อ่ะเขาเป็นเอลฟ์ตัวสีเขียวเขียว
เขาดันพี่ฝนน่ะ เป็นเอลเหรอเดี๋ยวก่อนนี่อะไรหัวหอมเหรอ
เอ่อ หัวหอมอยู่ไหนหัวหอมนี่ onion onion นี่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 
นี่ไงหัวหอม โอเนียน นี่แน่นี่แน่
นี่โอ้โห
นี่ปลากันมองไม่เห็นเลยอ่ะ
แล้วทำไมต้องมารวมกันตรงพี่เอกด้วย
ปลากันมองไม่เห็นเลยอ่ะ
โอ้มะเขือม่วงเหรออันต่อไปอะไรอ่ะ
ต่อไปอะไรอ่ะอันนี้คืออะไรข้าวโพด
ข้าวโพดเหรอโอ้
ข้าวโพดใช่ข้าวโพด
เกือบไป
อุ้ยมีเพื่อนเด้อเพื่อนดันเพื่อนดันน่ะ
อันต่อไปอะไรอันต่อไปอะไร
เพื่อนลงไปนอนเลยอ่ะ
ไม่มีสมาธิเลย
เออพริกพริก
พลิก
พริกพริก
พลิกอันอยู่ตรงนี้พอดีพลิกนี่
พริกนี่พริกพริก นี่
ใครมาเบียดพี่เอก
เฮ้ยมีเอวด้วยอ่ะน้ำหรอ
ไม่ใช่น้ำ
มีน้ำชาด้วยอ่ะมีเพื่อนวันนี้เล่นมาเยอะมากเลยอ่ะเฮ้ยนี่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะพี่ฝนชอบกินเออมันเผาอร่อย
อะไรอ่ะ มันเผา
มันเผาอ่ะอยากกินอ่ะพี่เอก เซเว่นมีขายไหม
ไม่น่าจะมีนะเอ้ายืนอยู่ตรงนี้พอดี
ฮึบอุ้ยผักกาดขาว ผักกาดขาว
นี่ปลาใส่พี่เอกทำไมเนี่ย
ผักกาดขาวนี่ผักกาดขาวกินกับไอเนี่ยอร่อยชาบูอ่ะพี่ฝนชอบกินอร่อยมาก
เหรอพี่เอก พี่เอกกินเนื้ออย่างเดียว
เฮ้ยพูดแล้วหิวอ่ะ ฟักทองพัมกิน
นี่เคลี้ยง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 ทำไมเคลี้ยงไม่โดนใคร
หมดแล้วอ่ะมันหมดรอบเร็วจังเลยอ่ะ หมดรอบเร็วมากเลยอ่ะต่อไปอะไรอ่ะข้าวโพดเหรอ
อะไรอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยเกือบไปเกือบไปโอ้โหเกือบไปอยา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 
นี่ไงข้าวโพด ได้ได้ได้เฮ้ยอย่าดันเราอย่าดันเรารอบนี้เราขอ
อยา โหพี่เอกเกือบหล่นเนี่ย
รอบนี้เราขอต่อไปอะมัชรูมเห็ดอ่ะ
เฮ้ยอย่าชนอย่าชนเอาหล่นเลย
เห็ดเอาเพื่อนตก <laughs>
โอ้เหลือสามคนแล้ว โอ้เราจะชิงความเป็นที่หนึ่งกันแล้ว
เอ้ย เราจะชิงตัวใหญ่อยู่ไหนอะ
โอ้ย ตกหมดเลยเหรอ โอ้
เออ
โหเซ็งเลย อ๋อตกหมดเล
เอ้ยขึ้นไปข้างบนได้ด้วยเหรอขึ้นทางไหนอะ
ย
ตกหมดเลยอะดูดิโอ้โห หาไม่เจอเมื่อกี้เป็นข้าวโพดใช่ไหม
นั่นไงเขาขึ้นกันทางนู้นป่ะ
ขึ้นทางไหน
ต้องมีแบบ
เอามาแล้วมาแล้วคราวนี้เป็นสิงสาราสัตว์
อ้าวมาแล้ว ยิ่งดูลำบากอยู่ด้วย
เออเพนกวินเฮ้ย
เพนกวินเอายืนอยู่พอดีเลย
เฮ้ย
ขอซูมแล้วกันนะครับงานนี้ไม่ไหวแล้ว
ซูมเหรอเฮ้ยเกือบไป
เฮ้ย เฮ้ยใครวิ่งมาชนพี่เอกกระเด็นออกมาเลยอะ
ตก เออ แบบเมื่อกี้นี้เลยวิ่งมาชนปุ๊บกระเด้งหล่นไปเลยอ่ะ
เอา อะไรอะ
หมีหมีหมี
กระเด็นเลย
ใช่หล่นกลางต้องระวังให้ดีต้องคอยจับคีย์บอร์ดให้ดีพี่เอกไม่งั้นหล่น
โอ้พี่เอกแบบแค่
ไม่งั้นหล่นตุ๊บ
ขยี้ตาทีเดียวเอง
ปลาฉลามเหรอ Baby shark ตึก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  baby shark ตึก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  baby shark ตึกตึกตึก
โอ้ทำไมอ่ะ
มาแล้ว มีคนที่เขาใส่ชุด Roblox เป็นแบบไอเนี้ยเป็นตู้อะ
ตู้ก็มาร์กไง
เป็นตู้อะเออ ใครอะ
มาร์กไง
มาร์กเหรอ
อ่า
มาร์กเปลี่ยนชื่อเหรอ
เปลี่ยนตรงไหนล่ะ
อ๋อนี่ไงมาร์กเออใช่
เออ
<laughs> ดูดิเออน่ารักกันน่ะเออเป็นตู้คีบใช่ไหม
ตู้คีบแต่ว่าตัวเองเหมือนจะคีบคนอื่นด้วยนะ
เออ เป็นตู้คีบอ่ะน่ารักอยู่
ตอนนี้เราจะมองไม่เห็นหน้ากันนะเพราะว่า
เออมองไม่เห็นหน้าเพราะโดนปลา
เราเขาปามาเราก็ปากลับเลยกลมๆกันหมดทั้งแมปอะ
เฮ้ย อันนี้มีหัวหมูด้วยอ่ะดูดิ มีหัวพิกกี้กัน
หัว หัวหมูเหรอหัวหมู
เออ
หัวหมูนะ
อยากกินไปหมดแล้วตอนนี้หิว
ที่เนี่ย
เฮ้ยดูดิมิกยังอยู่อ่ะแล้วก็น้ำใช่ไหมแล้วก็โบนัสที่สรุปว่าในแบบนี้เพื่อนเราทั้งนั้นเลยใช่ไหม
ใช่มีแบบมีแบบที่
เออเพื่อนเราทั้งนั้นเลยอ่ะ
ที่ยังไม่ได้กดรับเพราะพี่เอกรับไม่ได้แล้วนะพี่เอกสองพันกว่าแล้วอะ
อ้าวดูดิโบนัสชนะทุกคนตัวใหญ่มากเมื่อไหร่เนซึโกะจะชนะมั่งเนี่ยอยากชนะแย่แล้วอ่ะ
นะจะมีชื่อเราไปอยู่ตรงนั้นไหม
เออใช่เมื่อไหร่จะมีชื่อเราสักทีนะไปะพวกเราเดี๋ยวเราไปเล่นต่อเอาอีกสัก map เอาอีกสัก map
เฮ้ยพี่เอกเลยขึ้นมาทั้งวนได้แล้วนี่
อีกสัก map ได้แล้วเหรอขึ้นไปทางไหนเนี่ย
เฮ้ยพี่เอกกระโดดไปกระโดดมาอ้าวหล่นลงมาซะแล้ว
เฮ้ยคราวนี้เป็นอะไรอ่ะเป็นผลไม้เหรอ อันนี้เป็นเอ้ยหาไม่เจอเลมอน
เลมอนโอ้เกือบไป อย่ามาชนพี่เอกนะ
เอออย่าชนอย่าชนชนแล้วแบบหล่นได้
โอ้โห เมื่อกี้โดนชนเข้าไปอ่ะเซ็งเลยอ่ะ
ต่อไปเป็นอะไรอ่ะ เอ้ยอะไรอ่ะ
อะไรอ่ะมาเฟืองเหรอ
มะเฟืองอยู่ไหนอ่ะนี่ไงมะเฟือง
นี่
ปึ๊บโอ้ยมีเพื่อนหล่นไปอ่ะมีเพื่อนกระเด็นน่ะ
อย่าชนเราอย่าชนเรา นั่นแหละ พอเพื่อนกระโดดอ่ะมันชนกันแล้วก็กระเด็นน่ะ
ต่อไปลูกอะไรอ่ะทุเรียนเจอแล้ว
ทุเรียน ทุเรียนทุเรียนทุเรียน
ทุเรียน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 
ทุเรียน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 เอ้ยเกือบไป
ทุเรียนทุเรียนอ่ะ
โอ้ยอย่ากระโดด
ทุเรียนอย่าอย่าเฉยเฉยอยู่เฉยทุเรียนกันต่อไปอะไรอ่ะ ต่อไปนี่ลูกท้อ
ลูกท้อเหรอ
นี่ไงลูกท้อ
อ้าวสวัสดีมาร์คขอคีบสักตัวหนึ่งได้ไหมอ่ะ
ลูกท้อ ต่อไปอะไรต่อไปอะไร อุ้ยพี่ฝนอยากกินไอเนี้ยไอเนี้ยอะไรมาอีกแล้วเหรอเลมอนเหรอเลมอนหรือส้มเลมอนส้มอ้า
เลมอน อ้าว
พี่เอกมันเป็นส้ม
เอาเวรกรรม
โถเอ้
ตกเลยอ่ะโหเซ็งเลย
ย พี่ฝนก็วิ่งไปที่เลมอน
พี่เอกก็ไปเลมอนเหมือนกันมันดันสีเหมือนกันเนี่ย
ดูดีๆดิดูให้ดี
ดูแล้วอ่ะ
ดูดิเหลือสองสามคนเลยอ่ะพี่เอกอ่ะ
โหเซ็งเลย
พูดผิดชีวิตเปลี่ยนเลยเนี่ย โหอยากกินกล้วยอ่ะดูดิกล้วยก็น่ากินอ่ะดูดิกล้วยอ่ะ
ไปไหนแล้วเนี่ย
น่ากินมากเลยอ่ะอยู่นี่ไงข้างหลังเนี่ยหมันไส้ปลาซะเลยนี่
ไม่โดน
พี่ฝนปลาให้มันโดนๆหน่อย
พี่เอกมีสเต็ปจุกที่ดี
เอาจอร์จแกมาด้วยเหรอฉันนึกว่าแกหลับ
โอ้น้ำชนะสองรอบแล้วอะ
โอ้น้ำชนะแล้วอ่ะพี่เอกบอกแล้วนะเขาหนังเขาหลังอย่าพูดนะให้พี่ฝนพูดคนเดียวพอ
พูดอะไร
พูดผิดทำให้พี่ฝน ไม่ได้แชมป์เลยเห็นไหม เอาล่ะเดี๋ยวด่านต่อไปเราจะต้องเป็นผู้ชนะด่านนี้เรามาแข่งกันดีกว่าโอเคไหม
เออง่วงนอน
พี่ฝนต้องชนะ พี่ฝนต้องชนะ เนซึโกะต้องชนะอันนี้เลยอันนี้คือต้นอะไรต้นหอม
เอาอยู่ไหนอะนี่ ต้นหอมตะไคร้ใบมะกรูด
เออ ต้นหอมต้นหอมอุ้ยเพื่อนหล่นไปเยอะมากเลยนะ
นี่นี่เคลี้ยงใส่กัน
ปับปับปับ นี่ลูกอะไรอ่ะ ลูกอะไรอ่ะหาไม่เจออ่ะ
อยู่ตรงไหน อยู่ตรงไหนอ่ะโอ้หล่นแล้วอ่ะ
อ้าวอย่าหล่น
โอ้ไม่ไหวอ่ะ
ต่อไปลูกอะไรอ่ะ ต่อไปนี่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 ประกาศขาวเฮ้ยไม่ใช่ เขาเรียกว่าอะไรนะหัวไชเท้า
โอเควันนี้ก็ต้องขอลากันไปก่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้กับพี่เอกแล้วก็
เนซึโกะด้วยนะคะ
เอ้าแล้วทำไมเป็นเนซึโกะล่ะ โอเควันนี้พวกเราโอ้โหชมรมคนหัวปิงปองก็ต้องขอลาไปอีกรอบนะครับบ๊ายบายจ้า
บ๊ายบายค่ะทุกคน